คุณลติกรดอนทวินค่ะ1ชุดจ้า คุณพรเพนแสงสายทอง1ชุดพร้อมดอกไม้ค่ะ คุณวชิรวิทย์ชะเอมนะคะคุณวชิรวิทย์ชะเอม1ชุดพร้อมดอกไม่มีดอกไม้นะชุดขอโทษทีค่ะ
บ้านคุณสุขครับ
บ้านแม่สุขนะคะคุณเอกนะคะ 1 ชุดก่อนนะคะอันนี้1ชุด
บ้านแม่สุขจ้า แม่สุขพี่เอก
คุณวชิรวิทย์ชะเอมนะคะ
มันก็น่าจะต้องอนุโลมกันตาม พุทธเจ้าก็เคยตรัสว่า ราชาภิกขเวอนุวัตติตุงบางทีก็ต้องอนุโลมตามพระราชาบ้างตามยุคสมัยบ้าง ที่มันไม่ได้เสียหายอะไร ไม่เสีย ถ้า เรานึกถึงความเจริญก้าวหน้าของยุคสมัย เราจะไปทำกันแค่แบบเดิมต้องมีเวลาไปวัดแล้วถ้าไม่มีเวลาไปล่ะ จิตเป็นกุศลแล้ว แต่มันไม่มีเวลาไป อย่างคนแก่ๆเนี่ย ลูกหลานไม่ขับรถไปให้ ก็ไม่ได้ไปใส่บาตร เพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์โลก มันวิวัฒนาการ ขึ้นมา ส่วนได้บุญหรือไม่ได้บุญเนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งพระที่มารับเป็นเนื้อนาบุญไหม สองเงินที่โยมโอนมาให้แม่ค้าเนี่ย ได้มาโดยบริสุทธิ์ไหม ถ้าบริสุทธิ์สองฝ่ายก็เกิดบุญส่วนวิธีการ อาจจะได้ยินเสียงพระให้พร มันก็ได้เหมือนเสียงเหมือนกันแต่เพียงไม่ได้เห็นองค์ใกล้ๆ แต่เขาก็ถ่ายภาพให้ดูอย่างเงี้ย ก็ต้องเรียกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยน ถ้าเราจะบอกต้องทำแบบเดิม เผลอๆไม่ได้ทำเลย โอกาสทำก็ทำแต่ว่าข้อสำคัญนะ ขอให้มีพระที่เป็นเนื้อนาบุญหน่อย ไม่ใช่ไปเวียนกันอยู่แถวนั้น ตลอดเลย แล้วก็ให้องค์อื่นได้สลับไปบ้าง คนแม่ค้าก็คอยทำใจให้เป็นกลางหน่อยอย่าไปใส่แต่องค์ที่ชอบหรือเป็นญาติ ถ้าทำถัวเฉลี่ยเป็น ถือว่าเป็นสงฆ์หมู่สงฆ์ ก็ถือว่าได้บุญ ในยุคปัจจุบันนี้ต้องเป็นเหตุการณ์เรื่องมันมาถึงอย่างนี้ เราจะไปถือแบบดังแบบเดิม ก็โอกาสจะได้ทำ10อาจจะเหลือ1แต่อย่างเงี้ยมีโอกาสได้เป็น10เป็น100
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะหลวงพ่อการ
จะว่าดีเต็มที่มันดีไม่ที่สุดอะดีมีดีดีเยี่ยมดียอด ดีที่สุดถ้าดีที่สุดอาจจะแปล ได้ไปสัมผัสวัดวาอารามศาสนวัตถุอะไรต่างๆ มันก็แลจะต่างกว่าอยู่ที่บ้านบ้าง แต่ว่าไม่ใช่ว่า พอไม่ได้ไปแล้วก็ไม่ทำ ทำไปเถอะ
ถือว่า
เป็นการทนุบำรุงพระศาสนา
จริงๆญาติโยมเนี่ยเถียงกันเกี่ยวกับการได้บุญบ้างไม่ได้บุญบ้างเนี่ยหลวงพ่อช่วยอธิบาย
ถ้าลองจิตเป็นกุศลและมีศรัทธาแล้วได้สละได้บริจาคจะไม่ได้บุญได้ไง เพราะแล้วเขาก็ทำให้เห็นนะ แล้วก็เสิร์ชดูได้นี่ เขาเอ่ยชื่อเนี่ย ของคนนั้นคนนี้ ก็ ผู้บริจาคก็น่าจะปลื้มบ้าง บุญนี่อยู่ที่ปีติสุขใจ ว่าตัวเองได้สละ แล้วการใส่บาตรทุกเช้าเนี่ยมันการแกล้งกิเลส แกล้งกิเลสตัวงก เพราะเดี๋ยวนี้คนมันงกมากหลอกกันหากินหากรรมหาโกงหาเวรกัน เยอะๆเรามาหาบุญหากุศลกันบ้าง